ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแปลงนาเกษตรอินทรีย์เรือนจำชั่วคราวแคน้อย สังกัดเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ดำนาข้าวก้าวตามรอยพ่อ ภายใต้โครงการปักดำวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม โดยมีนางละอองอยู่ยั่งยืน ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ นางแก้วใจสังแสง ผู้อำนวยการส่วนพัฒนา 2 และกำกับดูแลเรือนจำชั่วคราวแคน้อย นางสาวปัทมาประสิทธิ์เขตกิจ หัวหน้าเรือนจำชั่วคราวแคน้อย หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยบุคลากรเรือนจำชั่วคราวแคน้อยและผู้ต้องขังเข้าร่วมในกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมถึงเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้มีโอกาสสัมผัสวิถีแห่งความพอเพียง ปักดำข้าว เพื่อช่วยกันอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมประเพณี น้อมนำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตให้มีความยั่งยืน ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการลงดำนาในแปลงนาอินทรีย์ บนเนื้อที่ 20 ไร่ โดยได้คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิชั้นดี และเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกพระราชทานจำนวน 2 ชนิด ประกอบด้วยพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 และพันธุ์ข้าวกข 43 ใช้สำหรับปักดำนาข้าวในวันนี้ เพื่อให้ผู้บริโภคได้บริโภคข้าว ซึ่งเป็นผลผลิตที่อุดมด้วยคุณค่าและปลอดภัยจากสารพิษ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ จากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเป็นระยะเวลากว่า 15 ปี